การกินมันเป็น ส่วนที่ใหญ่ในชีวิตเหมือนกันนะ คือแบบเมื่อก่อนที่ลองผิดๆมาก็คือพวกแบบ cut carb เลี่ยงไขมันออกกำลังกายเป็นบ้าคลั่งพออดแล้วมันโหยอะแล้วมันรู้สึกว่าแบบ ฉันต้องให้รางวัลตัวเองแล้วอะมันก็เลยจะเป็นเหมือนแบบอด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 แล้วก็บูมเพราะว่าร่างกายมันแบบ
อ่า ปุ้งวะเพราะกูต้องมีชีวิตอยู่ค่ะ
มันไม่ไหวแล้วมันกรีดร้องแล้วมันก็ฉลาด
อื ม
ไม่ตอนนี้สิ่งที่กูเห็นในกระจกคือกูตัวเป็นหุ่นแบบมิชลิน ซึ่งสุดท้ายอ่ะก็เลยมาเรียนรู้ว่าพอมันไปในทางที่มันสุดโต่งอีกแล้วอ่ะ
อืม
แม่งก็ไม่ได้ดีกับเราเว้ยแน่นอนคิดง่ายๆแล้วก็ออกกำลังกายเยอะขึ้น
มากขึ้น
แล้วเราก็กินให้มัน น้อยลง
น้อยลงอยากอายุยืนให้กินอาหารอายุสั้นแต่อยากอายุสั้นให้กินอาหารอายุยาว
เออ คือเราเป็นคนนอนเร็ว
กี่โมง
2 ทุ่ม
บ้า